ยังอยู่ที่เมียนมานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ที่ผ่านมาครับก็มีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ชายแดน ซึ่งตอนนี้เองนะครับหน่วยงานความมั่นคงครับก็ยังคงตรึงกำลังนะครับพื้นที่แนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เองนะครับจะสงบลง ซึ่งผู้หนีภัยนะครับชาวเมียนมาก็กลับประเทศต้นทางหมดแล้วครับ ตามที่ปรากฏนะครับสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมานะครับกับทหารเมียนมาในพื้นที่ที่บ้านมอพาซูอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงเมียนมานะครับด้านตรงข้ามบ้านห้วยปลากองตำบลคะเนจื้อนะครับอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากก็ห่างจากชายแดนนะครับประมาณสองกิโลเมตรซึ่งห่วงนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาซึ่งกองกำลังนเรศวรนะครับ แล้วก็ ราชมนูนะครับผมก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์บริเวณนะครับพื้นที่ตรวจการห้วยงูเห่าครับอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยปัจจุบันครับสถานการณ์ได้สงบลงแล้วแล้วก็ไม่มีผลกระทบนะครับต่อประชาชนไทยในพื้นที่แนวชายแดนแต่ว่าตอนนี้เองนะครับทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงก็ยังคงตรึงกำลังครับพื้นที่แนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
การให้ความช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยต้องต้องแบ่งให้ให้ชัดเจนนะฮะเรื่องของที่เรานำเสนอว่าความไม่มั่นคงในพื้นที่ชายแดนฝั่งตะวันตกหรือจังหวัดตากเองเนี่ย
ครับ
มันจะทอดยาวไปประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรเขาจะมีการสู้รบในฝั่งตรงกันข้ามพื้นที่เศรษฐกิจของเราเนี่ย หน่วยงานที่ที่เราลงไป active ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังนเรศวรหรือว่าหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนำโดยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บนะฮะซึ่งเป็นผบชกหน่วยนี้
ครับ อ่า
ทำงาน active ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลักๆเลยหนึ่ง เราดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนเมื่อใดที่เกิดความไม่สงบในฝั่งพื้นที่ตรงกันข้ามเนี่ยเราจะมีผู้หลบหนีความไม่สงบหนีเข้ามา
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยหนึ่งเราต้องควบคุมประชากรให้ได้สองเราต้องวางพื้นที่เขาอยู่ให้ได้สามเราต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องสาธารณสุขของเขาให้ได้หลังจากนั้นเมื่อจบปัญหาฝั่งตรงกันข้ามเมื่อใด
ครับ
คุณต้องกลับ
อืม
อันนี้อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับและต้องสมัครใจเพราะจริงๆหลายๆคนเองเขาก็ห่วงบ้านเขาเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ต้องกลับในการนี้เองเราต้องดูแลอยู่สองด้านอย่างเช่นเนี่ยฮะนี่ในท่านผบชกราชมนูนะฮะพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บก็จะให้เรื่องดูแลเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยด้วยเพราะอย่าลืมว่าฝั่งประเทศไทยเนี่ยเราก็มีบ้านคุณชลัมพลถ้าบางทีการสู้รบของเขาทำให้พาดพิงมาถึงฝั่งเรา
ครับ อืม อ่ามากระทบ
เรามีมาตรการแต่ไม่ใช่ตอบโต้นะฮะ
ครับ
มีมาตรการในการพูดคุยกันก่อนแล้วก็ให้เปลี่ยนยุทธการของท่านเสียแต่ถ้าท่านไม่เราก็จะมีสอง
ครับ
สาม สี่นะครับเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยก็เป็นอันดับหนึ่ง
อ่า ก็